มาดูบอลใกล้ตัวนะครับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนอายุต่ำกว่า 19 ไทยตอนนี้ผลงานสุดยอดเลยนะครับคือมันจะมี 2 กลุ่มกลุ่มละ 5 ทีมอันดับ 1 กับอันดับ 2 ของแต่ละกลุ่มเข้าไปเจอกันในรอบรองไทยเข้าไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีคนบอกว่านักเตะไทยเนี่ยเวลานำเยอะๆแล้วจะเกิดอาการหยวนนำ2ลูกหยวนหยวนแต่ตอนนี้ เด็กไทยยุคใหม่โหดมากๆครับ ไทยนะครับ ในชุดแดงคุณผู้ชมครับดูฮะ เริ่มโหดจาก ฤทธิเดช เพ็ญสวัสดิ์นะครับนี่กองหน้าวัย 18 1-0 จบครึ่งแรกนะครับเข้าครึ่งหลังครับจักริดเวชพิรมนะครับกองหน้าจากแบงคอกยูไนเต็ดครับซัดซ้าย 2-0 และคุณผู้ชมครับ 9 นาทีสุดท้ายไทยยิงอีก 4 ฮะยิมวรชิตนะครับ นี่เป็นกัปตันกองกลางจากชลบุรี 3-0 2 นาทีต่อมายิมบอกว่าเอาเอก ลูกที่ 2 ของตัวเอง 4 ประตูต่อ 0 นะครับ สุภชัยใจเด็ดฮะ ซัดเข้าไป 5-0 ก่อนจะเป็นทางด้านของสุภชัยใจเด็ดอีกครั้งกองกลางของท่าเรืออะคาเดมี่ครับ 6-0 นะครับเราชนะ 4 นัดรวดเข้าไปในรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูว่าจะต้องไปเจอกับใครในรอบรองแต่ฟอร์มแบบนี้ไม่กลัวใครหรอกครับมาดูทีมวอลเลย์สาวไทยกันบ้างครับในสนามเขาเครียดกันมากนะฮะตีดีเสมอตัวครับตบไม่ดีก็บอกอุ้ยแก่อุ้ยไม่เก่งอุ้ยตัวเล็กอุ้ยเมื่อไหร่จะไปสู้เขาได้ฉะนั้นเมื่อสาวๆวอลเลย์ไทยมีโอกาสได้ปลดปล่อยได้เต้นบนเวทีมาดูสิครับว่าไอ้ความเครียดเวลาเล่นกีฬาอาชีพเนี่ยกับ ขึ้นฟลอร์แล้วบอกว่าเฮ้ยเอาหน้ากากไปคนละอัน อยากเต้นอะไรเต้นไปเลยสุดท้ายทีมวอลเลย์สาวไทยเต้นยังไงโอ้โหมันมากครับ ในงานเลี้ยงของสมาคมวอลเลย์นะครับซึ่งมีชื่องานว่าใจเป็นหนึ่งจึงสำเร็จฮะ มีช็อตเด็ดๆ top ๆนะครับเมื่อสาวๆทีมวอลเลย์บอลนะฮะ <laughs> นุ่งผ้าถุง สวมถุงเท้าแดงนะครับต้องบอกว่าการโชว์อันนี้ต้องเรียกว่าแต่งอย่างป้าแต่ออกสเต็ปอย่างบ้าดูกันครับ คุณใส่หน้ากากแต่ผมจำได้นะว่าใครเป็นใครนี่ขวาสุดนี่กัปตันกิฟต์วิลาวันนะฮะ ส่วน สูงสูงขาวๆเนี่ยนะ เนี่ยน้องปลื้มจิตแน่นอนเสื้อเขียวเสื้อเขียวส่วนมือเซตคนสวยซาร่านุสรานี่ไปแอบอยู่ข้างหลังเขาเห็นนะในชุดชมพูนี่ <laughs> เต็มที่เต็มที่ครับ
ผมว่าใครดูคลิปนี้มีถอนมั่นกันบ้างฮะ
นั่นแหละครับน่ารักฮะทีมวอลเลย์สาวไทยนะครับมาดูอีกสาวสวยอีกคนหนึ่งตอนนี้เทนนิสนะฮะ คือปีนี้จะมีแกรนด์สแลมหรือว่าการแข่งขันใหญ่ๆ 4 รายการเริ่มกันที่ออสเตรเลียมาที่ฝรั่งเศสมาที่อังกฤษแต่รายการปลายปี US Open เขาลุ้นกันครับว่ามาเรียชาราโปวานักเทนนิสที่สวยที่สุดจะลงเล่นหรือไม่ล่าสุดชีประกาศแล้วคือเจ็บมานานสุดท้าย yes หรือ no ดูกันครับ
When I take the court at the U.S. Open.
เธอคือแชมป์รายการนี้ US Open เมื่อ 9 ปีที่แล้ว แต่ว่าช่วงหลังมาเรียชาราโปวาเธอมีอาการบาดเจ็บนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เธอเล่นจริงจังก็คือเดือนกรกฎาคม แล้วเธอก็ถอนตัวมา 2 รายการติดๆแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ร่างกายตัวเองได้พัก เพื่อที่จะมีลุ้นมาแข่งในรายการยิ่งใหญ่ที่สุด รายการหนึ่งของปีนี้อย่าง US Open แต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับ อาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อขาของเธอนะครับ ก็ต้องทำให้หลายคนลุ้นกันว่าสุดท้าย เธอจะลงแข่ง US Open ซึ่งเริ่มเปิดฉากวันนี้ได้หรือไม่นะครับ ล่าสุดเธอประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับว่าขอถอนตัวครับ โดยให้เหตุผลว่าฉันทำทุกอย่างที่นักกีฬาอาชีพคนหนึ่งทำได้ แต่เวลามันไม่พอจริง ๆ ค่ะ โอ้โหอกหักเลยครับ โดยเฉพาะแฟนๆเทนนิสหนุ่มๆ ครับก็เลิกดูครับไม่ต้องไปดูมันแล้วครับ พูดเล่นนะครับคุณผู้ชมยังมีสิ่งที่น่าจับตาดูอยู่ก็คือเซเรนาวิลเลียมส์ครับ เพราะว่าไอรายการใหญ่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษ เธอซัดมาหมดแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดเธอสามารถชนะ US Open ได้ เธอจะเป็นมนุษย์ที่ชนะรายการใหญ่ๆ 4 รายการในปีเดียว ฉะนั้นต้องมาดูกันว่าเซเรนาวิลเลียมส์จะทำได้